สวัสดีครับพบผมอ้วนคนนี้แล้วนะครับ เรามาดูการดาวลัคนาราศีมีนลัคนาราศีมีนนี้ พบดาวเจ้าเรือพบเป็นพบเป็นดาวพฤหัสเป็นทำมาเป็นวินาศและพบชื่อเสียง พบชื่อเสียงนี้จะทำให้แบบว่า ตัวคุณไม่มีชื่อเสียง อาจจะสูญสูญเสียชื่อเสียงหรือมีการ มีการ ลดตำแหน่งหรืออะไรมากกว่าเดิมนะครับชาวลัคนาราศีมีนนี้มีดาวศุกร์ซึ่งมาจากภพสัชชะ และภพ เอ่อตนุ ตนุของเขา เอ้ยไม่ใช่ สุภาพมาจากภพสุภานะครับภพสุภาทำให้ดาวทำให้ชาวลัคนาราศีมีนอาจจะได้ชื่อมีชื่อเสียงจากเพื่อนมีเงินมีทองจากเพื่อน ประสบความสำเร็จในการเดินทางจากเพื่อนนะครับซึ่งดาวหกเป็นดาวอุจจวิราชซึ่งเป็นความหมายก็คือเพื่อนนะครับ แล้วก็มีดาวพุธซึ่งเป็นปาก ซึ่งซึ่งตัวตนของชาวลัคนาราศีมีนเมื่อคนก็พูดเมื่อดาวพุธกับดาวศุกร์และดาวอาทิตย์มาอยู่ร่วมกันแล้วทำให้ อ่าทำให้มีการพูดการมีการพูดการมีจา มีการทารมมีคารมมีเสน่ห์กับเพศตรงข้ามและอาจจะมีปัญหากับคนที่มีอิทธิพลสูงๆกับคนที่เป็นหัวหน้างานกับเจ้าเจ้าเจ้างานนะครับ เพราะว่าเนื่องจากว่า อ่า อ่าอาทิตย์เนี่ยคืออยู่ในลัคนาอยู่ในอยู่ในราศีอยู่ในลัคนาของชาวราศีมีนเนี่ย เป็นอาริกันกับ เจ้าตุเอ้ยเป็นอ่า ใช่ เป็นเป็นเป็นอดีตกับเจ้าตัวทำให้ทำให้โดนผู้ใหญ่ใส่ร้ายและเลงและและเลงครับ และเลงความ แล้วก็เราอาจจะเกิดมีอาจจะมีการฟ้องร้องฟ้องอะไรกันได้ข้อปากคำพูดนะครับ อ่าดาวพุธดาวพุธเนี่ยก็คือจะมาจากภพพันธุคือบ้าแล้วก็มาจากภพเกี่ยวกับ อ่า อ่า มาจากภพ ปัตตานีครับ ภพปัตตานีจะทำให้แบบว่า คุณจะอาจจะต้องทำการอาจจะได้แฟนจะได้แฟนกันมาจากที่บ้านหรือแฟนมาจากวัดท้องถิ่นเดียวกันของคุณอาจจะได้แต่งงานกันนะครับ ขอจบการรายงานชาวลัคนาราศีมีเพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ